มันกินดินกินน้ำกินลมมันกินไม่ผสมมันกินยันหัวรถไฟ มันกินเหล็กกินหินกินไม้มันกินปูนกินทรายมันกินทั้งน้ำมัน มันกินดินกินป่ากินเขามันมือชี้เอานึกว่าเป็นของมัน มันผูกขาดการค้าการขายมันแก้กฎหมายเพื่อพวกของมัน มันกินบ้านกินเมือง
ครับทักทายสบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
มัน
มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่งเนาะ
ที่ เขาแรกน้ำกัน
กำลังมากินข้าวยามแลงๆมานี่
สบายดี
เพื่อบ่ลุงหยังบ่ลุงไอ้
น้อง
ออม
สาวพร มีหยังแน่
ออมเครื่องในไก่กับยำลูกซีด
ยำ
ตำไรบัวใส่หมูยอ
เออตำไรอยู่ไรอยู่
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงกันแซ่บ
เบิ่งเด้อบัดนี้
สวัสดี เรียนกัน
แมว นี่ใกล้ๆ อืม
ออมเครื่องในไก่อันนี้ตัวนี้
มีทั้งไข่ทั้งตับทั้งกึน
เนี่ย มามาพี่น้อง
อ่า ของสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
ทำงานหนักอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ฝนกระตก ทำงานก็หนักอยู่นี่ ก็แรงนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องทุกทุกคนสุหมองสุบอน
ไปเรื่อย
สบายดี นี่กินข้าวแลงนำบ่ลุงเด้อ
อืม
ตำบ่ ยังบอนบ่เลย
ไรบัว
ได้บัว
นี่ตัวเด็ดพี่น้อง <laughs> จะเห็นบ่เห็นดอกไข่
ตำกระเจผู้นั้นเป็นคนตำให้กิน
นั่นบ่
ๆโอ้
มันแซ่บก็ใส่หมูยอนะ
เพิ่นเอามันเถอะ
ยัง
เจรักเอามา
ใส่หมูยอ
จะลักมา
เจรักเอามาแต่เมื่อนั้นดอกว่างดอก
ยัง
เนาะ ลงหน้าลงหลัง
มื้ออื่นแห่งอาหารเด็ด
นี่ยังอีก
แกงเห็ดเพาะ
แกงเห็ดเพาะบ้านเฮา
นอนกัน เออ
โอ้ย มันจะเด็ดจังได๋ พริกเกลือจักสิเข้าในไสหน่วยละเปาะอยู่
โอ้ น้ำแซ่บ
บ่คือเฮ็ดแกงเฮ็ดบวกอยู่เขาอยู่เขาอยู่บ้านแล้วเนาะ
อืม
สองร้อยกว่าบาทเนาะ จักบาทเลยสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยเก้าบาทเจ้าชื่อ
อยู่บ้านเฮาน่ะ
แสนหนึ่ง
อืม กิโลละแสนอยู่บ้านเฮา
ร้อยมื้อหนึ่งสี่ห้าสิบเนาะ
อืม
เคยเห็นแต่ร้อยสามสิบห้าก็ยังว่าหลายเลย
ร้อยหนึ่งเท่าไรบ่สี่สิบ
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเลย
เออร้อยสี่สิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ซ้ำแสนหนึ่งอยู่บ้านเฮาอันนี้ก็
พันหนึ่งแม่นสี่ห้าแสนพู้นเนาะ
อันตราย
สี่แสนห้า
อันตรายอันตราย สมมุติว่าเงินอันนั้นคือคุมื้อนี้
ยังดัง
เงินกีบด้อยค่า
เสียงเอาดัง เพิ่ม
นะ โอ้ขอโทษหลายๆครับ
ใครก็บ่อยากได้แล้วเงินกีบเนาะอยากได้แต่เงินบาทแล้วมันเป็นราคาเนาะ
อืม
ปล่อยนะเงินยังก็อยากได้คะแนนมันเป็นเงิน ให้มันได้หลาย
อืม
อืม ต่อมาเหมือนกันเบิ่งของเจ้า
บ่ เอาหุงบ่ถนัด
เพราะว่า
ได้แล้ว
พอแล้ว
เอาหม้อข้าวหุง
แล้วก็พอพอ
อย่างลูกอยากหั้นแหล้ว
แซ่บอยู่ อืม
กินหยังก็แซ่บคันยามมันอยาก เนาะ
ยังบ่อยากรับจริงกับบ่แซ่บ
แต่ว่าเมนู มื้อนี้คือว่าสุดยอดเนาะอ่อมเครื่องในไก่ครับ
ใส่ไข่นำ
อืม
ไข่ยังก็เป็น
อ่อมพวงเครื่องในไก่
เอ้าพวง อืมพวง พวงไข่มันอยู่ในท้องเด้
เออพวงไก่พวงไข่อะไร
ไก่บ้านเฮาก็สิมีคือกันนะ แบบ ช่วงไก่อัน กำลังไข่
มันเลี้ยงไข่มัน
กินแล้วหน่วยหนึ่ง มันกิน มันกินหนึ่งเฮ็ดละโงกจ้ำแจ่วเด้อ
ไม่ปวกตีนนี่ เจ้ายังมาลง
ไข่ กับอืม
โอ้ยมอมแล้วนะหำจนสิลุยไปนะ
จะนั้นบ่ได้กิน
น่ะ มอมบาดเดียวแล้วนะ มันจังนัว
กำลังกำลัง ใส่กับหมูยอเข้ากันครับ
ยุ่งกับพ่อยุ่ง ฝนตกยุ่งลาย
ย่ำขึ้นมากินข้าวแลง ยุ่งเทพครับ ขึ้นมาฝนตกขึ้นแล้วน่ะ อื้อ
อย่างอื่นอื่น
อื้อห้อง อื้อไม่หมายเด้อ โอ้ขึ้นฮอดบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
เอาอย่างอื่นเนาะ แข่งพ้นบาสไปตะมวน แข่งได้แข่งมวน
ไปจับอึ่งแลนทั้งแลนทั้งเออหลอดหัวบ่
อืม
ตัวอึ่งอ่ะอึ่งยางนะเนาะ
อืม
ตัวตักเอา
อึ้งอ่าง
อึ่งเข้า
อึ้งอ่าง <laughs> ย่านเขาบ่จักคือเจ้าของอึ้งห้อง
อึ่งเข้า
อึ้งอ่างอึ้งอ่าง
ข้างหน้าจะหน่อย ลุมหน้าจะหน่อยลงไปมันเป็นนองอ่ะเข้าเอาก็ได้ครับเป็นคนเขานะ
น้องห้องหยังเขาเอิ้น
อวก
เขาเอิ้นห้องหยังล่ะ ห้อง หยังวะ
ลุมหน้าจะหน่อยมันเป็นห้องไปแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
แบบเขาแป้งแป้งให้หน้า
บ่แม่นห้องผู้ชายบ่
ทางแบบ ทางลุมหน้าทางลุมพัก กับทางนี้แบบมันซึ่งหน้าจะเนาะ ไปทางหน้าลุมพักมันแบบโง่
ลุมน่าจะน้อยนะน้องอันนั้นนะ เป็นคือกัน ยำมาละยำหน้ามาละเขาบานเขาใส่
อ่าติดปลา นี่ตัวใหญ่นะ
บุญบ้านน้องเขียนบ่ เห็นเขาเฮ็ดบุญบั้งไฟ
เป็นนี่
บั้งไฟแสนพุ่นใด
บัดมาแบบมีแต่บุญบั้งไฟ อยู่บ้านไม่มีบุญบั้งไฟ
บ่หอนยามมัน
ปีนี้อยู่ไสก็เอาพ้นอยู่เอาไสก็เอาบุญบั้งไฟ
คนดีนะ
น้าพองท่าก็เอาน้องบัวก็เอา
ถ้าผู้เล่นเอาแล้วเอาเบิด แล้วทาโก้ให้มันครับ
อืมไป
ซื้อมัน
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่บ่ลุง แซ่บผมนกโก้
ซ้ำ ซ้ำตำบ้านน่ะนะ อยู่ห้องแกนเนาะห้องแกนนะโอ้รสจัด เป็นบุสั่งแล้ว
มื้ออื่นพากินอีก
อยู่เฮียนเกียรตินะบ่
คนสะเก็ต
ที่ทำ เขาไปสั่งให้ลุงบ่อยเด้อ ไปสั่ง บ่ได้
เอาปิ
อืม ช่วงทำเฮ็ด YouTube ใหม่ๆ
มื้ออื่นแกงก็สู้ว่าซั่นแกงบ่ได้เป็นได้
อยากกินผักยังก็
เนี่ย แกก็ซื้อซั่น โอ้ยผู้อยาก
ดีดี ซื้อมาแล้ว
เพื่อขอขอบคุณขอบคุณน้ำเพิ่นที่เจ้านายใจดี สาธุยังว่าบุญก็
บุญมีนะ
กับข้าวกับปลาก็มีแต่เพิ่นเลยซื้อ อ้าวเจ้านาย
เอาไหมคะ
หือ
เอาเอา
พัดพัด
มันอิ่มเลย
เอา
เอาบ่
เด้อ
เอาบ่
มันบ่อิ่ม มันอิ่มเลย ไป
จะอิ่มแล้ว
แล้วก็มัน ไป
กินเพื่อไว้ยันมันโบ
นั่น
ลูกขึ้นแล้วบอกว่าเลยบอก เอาเลือกไข่ เอาไปไล่บัว
ไปอะไรเนาะ
มาสองเดือนซ้ำสองปีพี่น้องเอ้ย
ยังยังว่าคือกระปูน่ะ ตัวมันแซ่บๆใหญ่
กระแป้งนะ หือ
ๆยังว่าตำยังซื้อกินอยู่วัน
เออ
ลืมซื้อเนาะ
ตำยังไง
อะไรเนี่ย
อยู่วัน
กะกะกะปูอันนั้นกะ กะมันยังเกิด ปูปูมาปูมา
เออปูมะตำปูมะ
อืม
แซ่บเลย
ว่าแซ่บมันแล้วคนเอา มันสีลายแล้วก็อันนั้นมันน่ะ
ลุงบอยละมักซื้อ
ลุงบอยลุงบอยซื้อให้กิน
กินก็ง่ายอีก
ไปสุดนั้นกับบอตะ
ปูมากุ้งสดละมักลุงบอย
เอาแกะออกมาสีมันอยู่ในในน่ะ ซ้ำมันเนาะ เห็นว่ามันก็กล้ามมันคือกัน
ก็
ทับทับออกมาเนาะดึงครวดออกมาแล้ว
มอนี่ขอลาแล้วบ่ลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รับชม
ได้แล้วไปเลย
ช่องบ่ลุงจนจบ อย่าลืมกดติดตามหลายๆเด้อ และรับชมคลิปจนจบนี่ ขอขอบคุณหลายๆเด้อ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes.